สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ครับนี่ครับมื้อนี้เป็ดน้อยเฮ็ดหยังเนาะครับ
มื้อนี้การมีพี่ใจดีจ้าจ้า เอฟ ซี ใจดีจ้า เหมาของหวานบ่าวเบี้ยวอีกแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า
ครับขอบคุณหลายๆนะครับนี่ครับเป็ดน้อยเพิ่นเฮ็ดของหวานเนาะครับ
จ้า แต่ว่าพี่เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามจ้ะมื้อนี้พี่เพิ่นเหมาห้าสิบถุงจ้ะ เป็ดก็จะเฮ็ดเป็นทับทิมกรอบจ้ะให้พี่เพิ่นมื้อน่ะจ้า
นี่เนาะครับเป็ดน้อยเพิ่นสิเฮ็ดอันน้ำหวานทับทิมกรอบเนาะครับพี่น้องนี่ครับ
จ้ะ จ้า อันนี้ก็เฮ็ดไปได้หลายเติบแล้วนะบ่าวเบี้ยวนะ
ครับนี่ครับเราก็จะได้คลุกแป้งแล้วนะครับ
จ้าเฮาก็คลุกแป้งแป้งมันจ้ะอันนี้บ่าวเบี้ยว ใส่แป้งมันแล้วจ้ะทับทิมกรอบ จ้ะ
เดี๋ยวคลุกแป้งก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวเราเบิ่งกันอีกขั้นตอนต่อไปเนาะครับ นี่ครับพี่น้องเป็ดน้อยมันก็จะคลุกมัน
คลุกแป้งมัน
<laughs> คลุกแป้งเนาะครับพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวอันวันนี้เป็ดจะร่อนแป้งออกจ้าจ้ะเพราะว่าเวลาเราไปต้มมันค่อยอัน บ่อนน้ำค่อยบ่เหนียวจ้ะ ร่อนให้เพิ่นจับอันตั้งแต่ทับทิมกรอบน่ะจ้ะ
นี่นะพี่น้องสูตรเป็ดน้อยครับพี่น้องก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ <laughs> เฮ็ดน้ำหวานทับทิมกรอบนะครับพี่น้อง
จ้า จ้าเดี๋ยวเป็ดจะคลุกที่ว่าอันที่ว่าเหลืออยู่นี่จ้าจ้ะให้เบิดก่อนจ้ะ
นี่เนาะครับพี่น้องเลยเครื่องกะละมังหมดแล้วครับ
เดี๋ยวถาเบิ่งตอนต้มกันเนาะพี่น้องเนาะ
ห้าสิบถุงเนาะครับพี่น้องอาจจะได้เยอะเนาะครับ มาครับบรรดาพี่น้องหม้อกระเดือดแล้วครับ
ได้กะละมังหนึ่งพอดีจ้ะ
พี่ครับพี่น้องโอ
ทับทิมกรอบเหรอ้
นะครับกะละมังหนึ่งเนาะ
พอบ่พูดเนี่ยเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับห้าสิบถุงก็ น่าจะพออยู่หรอกครับพี่น้อง
จ้ะเดี๋ยวจะเอาลงไปต้มนะจ้า
ครับเขาก็ข้างหม้อน้ำให้เดือดนะ
โอ้ย
โอ้ระวังนะครับ
เทบ่ได้จ้ะเพิ่นหลายโพด เออลงเทื่อหน่อยเอา เออ เจ็บเจ็บเจ็บ จ้ะเดี๋ยวเราจะค้นแล้วจ้ะเพราะว่าบ่ให้เพิ่นติดกันนะ
มันก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วเนาะเป็ดนะ
เป็นเม็ดทับทิมแล้วจ้ะบัดนี้ จ้าเดี๋ยวกระทาเดี๋ยวหาแป้งสุกจ้าจ้าให้เพิ่นฟูขึ้นมาจ้ะเดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งกันอีกจ้า จ้าพุ่นนะพี่น้องหม้อเดือดแล้วจ้าอันนี้คือแป้งเพิ่นสุกแล้วจ้าเดี๋ยวเป็ดก็จะตักมาพักน้ำเย็นมานะจ้า แล้วก็จะต้มส่วนที่เหลือจ้ะ ต้มมันอันที่ว่ายังเหลือต่อจ้ะ
นี่ครับพี่น้องเป็ดน้อยมันจะตักมาใส่น้ำเย็นเนาะครับอันนี้ครับ
เสร็จแล้วจ้าพี่น้องเนี่ยจ้าบ่าวเบี้ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง
ครับ
ทับทิมกรอบเขาจ้าจ้า
โอ้
เป็นตะพอบ่เนาะห้าสิบถุงเนี่ยบ่าวเบี้ยว
น่าจะได้เยอะครับห้าสิบถุงกับสูสีนะพี่น้อง
แต่ว่าถ้าเกินก็เฮ็ดบุญไปน้ำพี่เพิ่นแล้วเนาะ
ครับ
นี่อันนี้เป็นจะแช่น้ำไว้แล้วจ้าเพราะว่าป้องกันว่าให้อันเพิ่นติดกันจ้าเพิ่นจะแยกเป็นเม็ดดีจังซี่นะจ้าถ้าเฮาบ่ใส่แบบนี้บ่จ้า เพิ่นจะติดกันมันเหนียวบ่นะจ้าพี่น้องอันนี้จะเป็นหม้อน้ำตาลจ้าแล้วก็จะมีมะพร้าวเอ้ยบ่แม่นกะทิจ้าแล้วก็มีมะพร้าวอ่อนเฮาจ้าจ้าใส่ให้คือเก่าจ้ามาบัดนี้จ้าพี่น้องมาแพ็คทับทิมกรอบน้ำกันจ้า
ไปครับแพ็กน้ำหวานน้ำกันนะครับ ไปครับพี่น้องแพ็กน้ำหวานนะครับ
มาจ้า
สวัสดีครับ มาแพ็กน้ำหวานน้ำกันนะครับบัดนี้ครับ ห้าสิบถุงนะ
ห้าสิบถุงจ้าพี่เพิ่นเหมามาคือเก่าจ้าเออ โอ้อย่าง
ครับขันเกินการจะร่วมมันทำบุญน้ำพีมันไปแล้วนะครับ
จ้าถ้าเกินก็คือร่วมอนุโมทนาน้ำพี่เพิ่นเลยจ้าขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าที่ว่าอุดหนุนเป็ดน้อยกับบ่าวเบี้ยวจ้าจ้า
ครับ ครับผม
นี่จ้า พี่เพิ่นใจดีเหมา ห้าสิบถุง เป็ดก็จะถ้าแพ็คแล้วก็จะได้ไปขายย้ำคือเก่าจ้ะบ่าวเบี้ยวแล้วก็หกตะมาต้าน หาหน่อไม้บ่บ่าวเบี้ยวมื้อน่ะ
ครับมื้อนี้ไปหาหน่อไม้นะครับกับพานศักดิ์มื้อนี้บ่าวเบี้ยวก็ไปหาซองเบิ่งหน่อไม้นะครับ ฝน
ได้บ่เบี้ยวหมานบ่
ได้อยู่ครับก็ได้พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องบ่ได้หลายครับมื้อนี้เพราะว่าฝนเพิ่นตก บ่บ่ค่อย แห้งนะครับพี่น้องฝนบ่ดีปานใดอยากแรงแน่อยู่ครับ
อยาก หน่อไม้อยากกั้นจ้ะ
หน่อไม้อยากกั้น เดี๋ยวไว้ช่วงหน้าฝนแบบฝนแรงๆเนาะครับพี่น้อง
ต้องท่าเพิ่นอีกก็เนาะท่าฝนอีกจักหน่อยกัน
ครับช่วงนี้ก็หาปูหาปลาไปก่อนนะครับ หาใส่มองใส่ หลอบไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวมื้อหน้าจะให้อันบ่าวเบี้ยวพาอันพานศักดิ์ อันสัมผัสปั่นพานศักดิ์จ้ะมื้อหน้า
<laughs>
มื้อใดว่างๆนะบ่าวเบี้ยว
ครับ
ลองสัมผัสพานศักดิ์เบิ่งว่าเพิ่นแต่งงานแล้วบ่เพิ่นมีลูกจักคนเนาะ
<laughs>
เพราะว่าบางคนอัน เอฟ ซี อันพี่บางคนเพิ่นก็ถามเข้ามาอยากเห็นอัน
โอ้ย
นานแฟนอันพี่พันศักดิ์จ้าน เป็นตาแซ่บบ่บ่าวเบี้ยว
อืมแซ่บๆครับพี่น้อง
คือมัดถุงสูงแท้
เออ
ทับทิมกรอบจ้ะ ถ้าบ่พอเฮาค่อยเฮ็ดตื้มนะบ่าวเบี้ยวเนาะ
ครับบ่พอก็ต้องเฮ็ดให้ครบนะครับพี่น้องถ้าเกินก็ร่วมทำบุญน้ำพีเพิ่นไปเลยนะครับ
จ้า
เป็ดน้อยก็เฮ็ดน้ำหวานแล้วแล้วก็สิ ส่งของแล้วก็
ซื้อของจ้ะ
ซื้อของแล้วก็ไปขายยำเก่าแล้วครับมื้อนี้ก็ได้
จ้ะ ฮ้อนหลายจ้ะมื้อนี้ก็ได้
แดดร้อนครับ
แดดฮ้อนจ้ะ อัน ถ้ามีเสียงพัดลมเนี่ยก็จะขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้อง <laughs> ฮ้อนหลายจะบ่ไหวต้องได้เปิดพัดลมจ้ะ
ฮ้อนครับพี่น้องแดดก็ได้ คือฝนจะตกนี่ล่ะ แต่ว่าก็ตกอยู่ตกค่อยค่อยฝนก็ได้บ่พอดินกัน บ่พอ
ดินบ่พอซุ่ม
ตกพออันนั้น
แต่ว่าก็
หายหายหายไง
ก็ดีอยู่เพราะว่า
พอดินบ่ไง
ต้นไม้เพิ่นก็มีแฮง
ครับ
เพิ่นถึกฝนเพิ่นถึกหยัง เฮารดน้ำดีปานใดก็สู้ฝนบ่ได้จ้ะ บัดยามถึกฝนบ่อั่นแตกยอดแล้วเด้น่ะจ้ะ
ทรงหาอันนั้นเนาะทรงซืนทรงนั้นเนาะต้นไม้ก็ได้
ต้นไม้ก็แตกยอดดี
ผักมีกรอบ
มื้อนี้ว่าจะให้อันเราอัน ฉลองมันมานมีดไม้นะสั่น <laughs>
<laughs> โอ้มีดไม้เขาดีอยู่ครับแต่ว่า น้ำไม้เขาก็บ่บ่หลายปานใดน้ำไม้อยากอึดอยู่ครับ
น้ำมาอย่างอึดเนาะ
เอ๊บ
มื้อหน้าเอาไม้เบ้าเบี้ยว
โอ้ ดึงแฮง
ยางเพิ่นบ่ดีนะ ซื้อมาใหม่ก็เป็นคือเก่าจ้ะ
ครับเดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวเบี้ยวไปฝนลงอีกรอบสองรอบก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปส่องเบิ่งใหม่เนาะครับ
เพิ่นก็อยากตกอยู่จ้ะฝน
ตัว ตัวฝนลงลางเที่ยก็ไปบ่ไปบ่ทันทันพี่น้องกัน <laughs> พี่น้องมันก็มาหากัน
โควิดเนาะ เพิ่นตกงานหลายจ้ะ
ครับ
คนตกงานหลาย
แล้วก็เทิงอันป่าหน่อไม้เฮาก็เหลือน้อยครับซึ่งมื้อนี้
เพิ่นบุกเบิกเฮ็ดทางกันหลายจ้ะ
เฮ็ดทางเฮ็ดนาแน่ล่ะครับมันทับเฮ็ด
บัดนี้อั่น บางคนก็ออกมาอยู่ไร่อยู่นาเนาะเบี้ยวเพิ่นก็ บ่ค่อยมีป่าหน่อไม้จ้ะช่วงนี้แถวนี้ก็บ่ค่อยมีแล้วจ้ะ
ครับ เฮ็ดเป็นเออ เจ้าเฮ็ดเป็นในสวนยางสวนหยังจังซี้
ก็บางคนนั่นโซนนั่นแถวทางอันบ้านเบิดน่ะเบี้ยวเพิ่นปลูกกันนั่นดิเป็ดเห็นน่ะ
ปลูกหยังเป็นไง
ปลูกกันไผ่เลี้ยง
อืม
เพิ่นจะปลูกเอาเลยจ้ะโซนนั้นเพิ่น
เริ่มปลูกแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
ต้องได้ปลูกกินแล้วครับต่อไป เพราะว่าป่าหน่อไม้เราก็เริ่มน้อยลงน้อยลงละป่าเรา หน่อไม้ไผ่ป่าเรา
ยามอยากก็อยากอยากได้จ้ะแกงหน่อไม้ ตอนนั้นอยู่เกาหลีเนาะเบี้ยวเนาะได้ซื้ออั่นหน่อไม้อั่นเพิ่นนั่นอัดถุงน่ะจ้ะอยู่ร้านไทย
อัดถุงหน่อไม้แช่ หน่อไม้แช่แข็งเนาะ
หน่อไม้แช่จ้ะ ซื้อไปแกงกินพี่น้องความอยากโอ้อยากผัก
หลากหลาย
แต่ว่ามีเบิดจ้ะผักกะแยงก็มี อยู่ร้านไทย
มีหมดทุกอย่างครับพี่น้อง
<laughs> มีทุกอย่างขอแต่ว่ามีทุนซื้อจ้ะ
แต่ว่าแพง
เพิ่นก็ขายตามความเหมาะสมล่ะ
นี่ แม่นครับ ของนำเข้าไปเนาะก็ต้องขาย ตามไปครับ
ไปรอบนั่น เอ้ย ไปกันตอนไปนะ แต่แต่แต่จำได้ก็ซื้อทุเรียนกินอยู่เทื่อเดียวเนาะ
ครับ
เทื่อเดียวอีหลีเด้อจ้ะทุทุเรียนน่ะซื้ออยู่อั่นร้านไทยเลยจ้ะ แบบเพิ่นก็ส่งแบบส่งไปอะนะจ้ะ ส่งไปขายอยู่ร้านไทย
บ่เบลคิดฮอดแต่ตำบักหุ่งว่ะ
ตำบักหุ่งตำมันลูกบู
ตำบักหุ่งอันใส่ บ่คิดฮอดอันอยู่บ้านเฮานี่นะตอนอยู่พุ่นเนาะ
โอ้อยู่พุ่นบ่
คิดฮอดตำบักหุ่งบ้านเฮาครับพี่น้องคิดฮอด ตำบักหุ่งใส่ปูดองไปจังซี่ครับพี่น้อง กินอยู่ไส
ไปแรกๆได้กินตำแครอท
บ่เบลก็ได้ไปกินแต่ตำแครอทตำมัน
ตำบู
หัวไชเท้านะครับพี่น้อง
ตำหมักแตงไปซั่นน่ะจ้ะ
ไอ้หัวบูนี่เนาะเจ้าเนาะ
หัวบูหัวบู
หัวบูเนาะบ่แม่นหัวไชเท้าเนาะ
ทุเรียนลูกนั่นบ่เว้าถึงทุเรียนไหม ทุเรียนลูกนั่น ประมาณ เป็นพันน่ะ เป็นพันบาท ที่ว่าซื้อน่ะจ้ะแบบอยากหลาย ตอนนั้นน่ะอยาก
อยากเลี้ยงคือ
ตัดใจซื้อ แต่ว่าเป็นแบบ อาหารทะเลหยังซี้ บ่บ่คิดอยากเนาะบ่าวเบี้ยว
ครับของทะเลบ่ปานใดเพราะว่าญี่ปุ่นมันก็ ตลาดก็หลายเนาะของทะเล
หากินง่ายจ้ะ ถ้าเป็นอาหารไทยนี่มีอันนี้ล่ะจ้ะมีทุเรียน แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็ยังแบบหากินได้
อืม
แต่ว่าก็มีอั่นแรกแรกก็เราบ่กันเราบ่ได้ออกไปข้างนอกจั่งซี้จ้ะก็เฮ็ด เฮ็ดเองเบิดเด้อจ้ะ คือจั่งอั่น แกงหน่อไม้ก็บ่เคยแกง ก็ได้แกงให้บ่าวเบี้ยวกินอยู่พู้นน่ะ
อืม
แล้วก็เฮ็ดก๋วยเตี๋ยว เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวกินกันก๋วยเตี๋ยวหมู ข้าวมันไก่ก็ยังได้เฮ็ดกินนะจ้ะตอนนั้นน่ะ มีข้าวมันไก่ แล้วก็อั่นเป็ดก็เฮ็ดอั่น ขนม ขนมจีบ ไอ้อิหยังอีกนะ แล้วก็ขนมเม็ดขนุนน่ะจ้ะ ไปหาเลายามใดแบบ คิดอยากพี่น้องแบบ เพราะว่าต้องท่าท่าบ่าวเบี้ยวเลิกงานน่ะจ้ะเป็ดก็จะอยู่ห้องผู้เดียวอยู่พู้นน่ะ
อืม
เป็ดก็เลยหาแนวเฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะจ้ะ บ่าวเบี้ยวถามอั่นถามเป็ดน้อยว่าหยังเกาะ เป็ดหัดมาจาก YouTube บ่ติ เลาว่าเป็ดคือเฮ็ดของหวานเป็นซั้นพี่น้อง เลยว่าแนวจั่งซี้ได้เรียนอยู่บ่บ่าวเบี้ยว
อืม ก็ต้องได้เรียนแน่แหละครับบ่เฮ็ดบ่เป็นก็ได้เนาะ
แต่ว่าหั้นมีความสุขเด้อจ้ะ เวลาแบบเราได้เฮ็ดในสิ่งที่เรามักน่ะจ้ะพี่น้อง ถามว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่จ้ะ แต่ว่าหั้น มีความสุขพร้อม
ตัดนะครับ อ่ะครับอันไหนพี่น้องแพ็คไปแล้วครับเอามานับกันเนาะ
จ้าเสร็จแล้วจ้ะ
อาจจะแน่นับเศษตะกร้าเลยนะ
ขออนุญาตนับนะจ้ะ
นับเลยหยิบใส่เลย
สองสี่บ่พอดินะบ้าเบี้ยว
อ๋อ
หก
บ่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 แบบว่านับครบห้าสิบ
แปด สิบบ่แม่นตะกร้านะบ่พอนะ
ห้าสิบ เออบ่บ่บ่เป็นหยังเอาเอาวางก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวสิหาแนวใส่ไปดอกตอนไปแจกพี่น้อง
สอง สี่ สิบหกสิบแปดยี่สิบ
ยี่สิบแล้วครับ
ยี่สิบสองยี่สิบสี่
โอ้นะครับพี่น้องเน้นๆก็เนาะหลายๆก็นะครับ
หก แปดสามสิบ
นี่ห้า
สามสอง
วางไว้พี่นะ
สามสี่สามหกสามแปดสี่สิบสี่สองสี่สี่สี่หกสี่แปดห้าสิบห้าสิบสองจ้ะ
ห้าสิบสองถุงครับโอ้ยอย่าหาวันจิบพอ
เกือบอุดวิดติว่าเบี้ยว
ไอ้วัดเบียดครับ
กะนั่นละจ้าไอ้อันเป็ดกับเบี้ยวกะถือว่าร่วมทำบุญกับอัน พี เอฟ ซี ไปเลยจ้าจ้าขอบพระคุณหลายๆจ้าจ้า
ครับผมตัก ตักมันหมอเลยครับขอบคุณอะไรครับ
จ้า พี่เพิ่นเหมาห้าสิบถุงจ้าอันเหมามาหลายมือแล้วจ้าเป็ดหกจะมีเวลาว่างเฮ็ดให้จ้าจ้าก็ขอโทษหลายๆจ้าจ้าคุณพี่ <laughs> กันบ่ได้อันนั้นนะว่าเบี้ยวเนาะเฮากันกะว่าว่างอีหลีจ้ะแบ่งเวลาได้มื้อนี้จังซี่นะจ้ะกะร่วมทำบุญไปเป็นจำนวนห้าสิบสองถุงจ้า
ห้าสิบสองครับ
จ้ะนั่นล่ะเนาะบ่าวเบี้ยวฝากพี่น้องซะ
ครับนั่นแหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็จะฝากพี่น้องไว้สนิทก่อนนะครับวันนี้บ่าวเบี้ยวจะเอาไปแจกพี่น้องวันในเมื่อวานนี่แหละครับพี่น้อง
จ้า
เอาละครับจังไดก็ฝากไว้นะแม่เด้อครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้องแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับเป็ดน้อยลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครั
สวัสดีจ้า
บ